Sitara on the beat.
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับ Channel icebikeshop ในวันนี้ครับร้าน icebikeshop ของเราครับมีรถมานำเสนอนะครับ อเนกประสงค์มากๆครับสำหรับเจ้ารถคันนี้ครับที่จะมารีวิววันนี้ ไม่ว่าจะขับไปทำงานไปซื้อของนะครับสะดวกสบาย ก่อนอื่นก่อนใดครับวันนี้ก่อนที่เราจะมาแนะนำรถสวยๆกันครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับร้าน icebikeshop ครับบริการครับซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะครับ ส่งรูปรายละเอียดมาครับอยากขายนะครับหรือว่าอยากจะซื้อครับจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยหรือใครมีรถรุ่นไหนนะครับอยากจะเอามาเทิร์นครับเราให้ราคาดีครับผมและฝากครับกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้พวกเราและทีมงานทุกคน วันนี้ครับ Yamaha X-Max สีฟ้าบูกตินะฮะ ผมบอกเลยว่าผมอยากจะส่งมอบความสุขครับส่งมอบรถสวยๆให้ท่านได้ไปไว้ใช้งานกัน เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับวันนี้คร่าวๆสำหรับ Yamaha X-Max 300 ครับผม และวันนี้ครับ Yamaha X-Max 300 ครับคันสวยจากร้าน icebikeshop ครับ เป็นรถนะครับในคลาส 300cc สำหรับ Yamaha X-Max 300 คันนี้ครับมีระบบ Traction Control ครับระบบ Disc Brake ABS นะครับ ถือว่าใช้งานได้หลากหลายสไตล์เลยสำหรับ Yamaha X Max 300 รถคันนี้ครับเป็นรถปี 2018 ครับ คันนี้ครับทำสีมาใหม่ทั้งคันนะครับเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลย สีสวย บอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับรับประกันด้วยว่ารถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ หากมีอุบัติเหตุหนัก มีการล้มมานะครับ หรือมีการกอไม้ครับ เรายินดีคืนเงินให้ 100% เต็ม และเดี๋ยวเรามาดูครับว่า Xmax 300 คันนี้มีของแต่งอะไรกันบ้าง นี่เลยครับ ท่อแต่ง Akrapovic ครับ ตัวนี้คอท่อเป็นแบบไทเทเนียมครับ น้ำหนักเบามากนะครับ รวมถึงโช้คหลัง YSS นะครับ เป็นของแท้นะครับ พักเท้าคนซ้อนแต่งครับ ชิวหน้าแต่งกระจกทรง CRG และก็น็อตแต่งนะครับในหลาย ๆ จุดเลย รถคันนี้ครับเป็นรถที่เป็นระบบกุญแจ keyless นะครับ พกกุญแจรีโมทไว้ในกระเป๋าครับ สามารถสตาร์ทได้นะครับ ถือว่าสะดวกสบายมาก และก็สำหรับคันนี้ครับ ผมมีกุญแจ keyless 2 ตัวเลยนะครับ ก็คือมากับรถครบๆเดี๋ยวเรามาดูนี่เลยครับ สำหรับเลขไมล์นะครับของ XMAX 300 สีฟ้าคันนี้ โอ้ โทษที นี่เลยครับ วิ่งมานะครับเพียง 13,000 อีก 93 กิโลเมตรนะครับ มีระบบ traction control นี่เห็นไหมเราสามารถเลื่อนปิดเปิดได้นะ แต่ผมชอบแบบว่าปิดมากกว่านะ ระบบ traction control ครับ การออกตัวสะบัดได้ดีมากครับสำหรับใครไม่อยากให้ออกตัวแล้วมันสะบัด และลักษณะการใช้งานครับที่ส่วนตัวผมเองแล้วนั้นได้ใช้งานมาบ้าง Yamaha X-Max 300 ครับ นี่เลยครับ ผมชอบมากสำหรับเบาะนะครับ เบาะใหญ่มากครับ นั่งสบาย ถ้านั่งในการขับค่อนข้างโอเคเลย เดี๋ยวผมจะมาคร่อมให้ดูครับสำหรับ XMAX 300 นี่เลยครับ ถ้านั่งขี่นะครับค่อนข้างสบาย รถก็ต่ำด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อก่อน เร้าใจมากครับสำหรับรถ Yamaha X-Max 300 ครับ ไม่ว่าจะไปซิ่งหรือจะเอาไปใช้งาน พบปะเพื่อนฝูงครับ อเนกประสงค์สุดๆ เรามาดูที่ใต้เบาะกันหน่อย อีกหนึ่งความประทับใจสำหรับใครที่ต้องการซื้อรถคันนี้ไปใช้งาน นี่เลยครับ ใต้เบาะ ใต้เบาะใหญ่ครับ มีไฟส่องสว่าง หมวกกันน็อกครับ เก็บได้ถึง2ใบเลยนะโหคุ้มมากครับ ใส่หมวกกันน็อกได้2ใบ และราคาครับ icebikeshop ครับเสนอขายอยู่ที่เงินสดครับ 133,000 กับอีก 900 บาทครับ และใครที่ต้องการจัดไฟแนนซ์ครับ ดาวเริ่มต้น 29,000 ครับคันนี้จัดไฟแนนซ์อยู่ที่ราคา 139,000 บาทครับ สอบถามเพิ่มเติมครับ เดี๋ยว add ไลน์มาคุยกันครับ ยอดผ่อนเท่าไหร่นะครับ และสำหรับร้าน icebikeshop ของเราครับ ตั้งอยู่จังหวัดปทุมธานีครับตำบลคลอง 6 ใกล้กับมหาลัยราชมงคลธัญบุรีครับ เปิดให้บริการครับทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ9โมงเช้าถึง1ทุ่มเลย แวะมาเยี่ยมแวะมาชมกันได้นะครับ ยินดีให้บริการ สำหรับนะครับใครที่ต้องการชมคลิปวิดีโอความละเอียดสูงนะครับ แนะนำครับช่องทาง YouTube ครับ ได้ความละเอียด 4K หรือว่าใครอยากทราบข่าวสารข้อมูลครับ นี่เลยครับ Facebook นะครับ add มาดูมาสอบถามกันได้ หรือว่าใครนะครับอยากตอบไวนะครับ ผมสนใจนี่เลย add ไลน์ดีมาครับ เป็น LINE Official ของทางร้านเรานะครับ และสำหรับวันนี้ครับผิดพลาดประการใดนะครับ ข้อมูลใดอาจจะผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปบ้างก็ขออภัย ไว้พบกันใหม่นะครับ รีวิวหน้าจากร้าน icebikeshop ครับผม